หากย้อนกลับไปในอดีต พูดถึงถนนพระรามสอง เชื่อว่าหลายคนอาจไม่คุ้นหู แต่ปัจจุบันถนนพระรามสองกลายเป็นทำเลย่านชานเมืองแห่งใหม่ ที่ทุกวันนี้มีการเติบโตสูงมาก ดังจะเห็นได้จากโครงการหมู่บ้านจัดสรรและคอมมูนิตี้มอลล์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นใหม่นับไม่ถ้วน แน่นอนว่าราคาที่ดินในย่านนี้ก็ย่อมสูงขึ้นมากเช่นกัน ยิ่งกว่านั้น หากการก่อสร้างทางยกระดับแล้วเสร็จ ไทยแฟรนไชส์เซ็นเตอร์เชื่อว่าจะสามารถพลิกโฉมถนนพระรามสองให้เปลี่ยนแปลงไปอีกมาก แต่กว่าจะมาถึงวันนี้ได้ ถนนพระรามสองมีประวัติความเป็นมาที่น่าสนใจที่หลายคนยังไม่รู้ และเราได้รวบรวมมาเป็น สิบ เรื่องจริง ที่จะทำให้คุณรู้จักถนนพระรามสองแห่งนี้ดียิ่งขึ้น หนึ่ง ที่มาของชื่อถนนพระรามที่สอง ในบรรดาถนนที่หลายคนได้ยินนั้น ต้องมีชื่อของถนนพระรามหนึ่งไล่เรียงจนไปถึงพระรามเก้า โดยถนนพระรามที่สองตั้งชื่อตามสะพานสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ซึ่งเป็นสะพานข้ามแม่น้ำแม่กลอง ในพื้นที่จังหวัดสมุทรสงครามปัจจุบัน เพราะพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ทรงพระราชสมภพที่อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม โดยคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบให้ขอบรมราชานุญาตตั้งชื่อถนนสายนี้ว่าถนนพระรามที่สอง ภายหลังจากกรมทางหลวงได้สร้างถนนสายธนบุรี ปากท่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว สอง ถนนพระรามที่สอง เปิดใช้อย่างเป็นทางการตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสิบหก ถนนพระรามที่สอง เป็นถนนที่มีความยาว แปดสิบสี่จุดศูนย์สี่หนึ่ง กิโลเมตร ตัดผ่านกรุงเทพ จังหวัดสมุทรสาคร จังหวัดสมุทรสงคราม และจังหวัดราชบุรี เส้นทางหลักที่มุ่งสู่ภาคใต้ของประเทศไทย โดยถนนสายนี้ก่อสร้างในสมัยของรัฐบาลจอมพลถนอมกิตติขจร ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสิบสาม แล้วเสร็จและเปิดใช้ทางการในปีพศสองพันห้าร้อยสิบหก สาม งบประมาณในการก่อสร้างถนนพระรามที่สองกว่า สี่ร้อยสิบเก้า ล้านบาท ในสมัยก่อนการเดินทางจากกรุงเทพผ่านไปยังสมุทรสาคร สมุทรสงคราม มีความยากลำบากมาก รัฐบาลในยุคนั้นจึงมีมติที่จะสร้างทางหลวงสายนี้ขึ้นมา โดยใช้งบประมาณแผ่นดิน ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และกู้เงินจากธนาคารโลก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ การก่อสร้างเริ่มมาตั้งแต่กลางปีพศสองพันห้าร้อยสิบสาม โดยแบ่งงานสร้างถนนออกเป็น สาม ช่วง ช่วงแรก ธนบุรีถึงสมุทรสาคร ระยะทาง ยี่สิบเก้า กิโลเมตร ค่าก่อสร้าง หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านบาท ช่วงที่สอง จากสมุทรสาครถึงสมุทรสงคราม ระยะทาง สามสิบหก กิโลเมตร ค่าก่อสร้าง หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ล้านบาท และช่วงสุดท้ายจากสมุทรสงครามไปพบกับถนนเพชรเกษม ในเขตอำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรี ที่หลักกิโลเมตร หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดห้า ระยะทาง สิบเก้า กิโลเมตร พร้อมกับสะพานข้ามแม่น้ำแม่กลอง ซึ่งเป็นสะพานข้ามแม่น้ำที่ยาวที่สุดในประเทศไทยในขณะนั้น ในปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า รวมค่าก่อสร้าง เก้าสิบเก้า ล้านบาท เมื่อรวมค่าก่อสร้างของถนนสายนี้ ซึ่งยาว แปดสิบสี่ กิโลเมตรแล้ว ก็เป็นเงินถึง สี่ร้อยสิบเก้า ล้านบาท สี่ เคยได้ชื่อว่าเป็นถนนเจ็ดชั่วโคตร แต่ด้วยพื้นที่ที่เป็นดินอ่อนนานวานไป ก็เกิดการทรุดตัว จึงได้มีโครงการก่อสร้างครั้งที่สอง เมื่อปีพศ สองพัน ห้าร้อยสามสิบ ขยายช่องจราจรจาก สอง ช่องจราจรเป็น สี่ ช่องจราจร ตลอดสาย แปดสิบสี่ กิโลเมตร ใช้งบประมาณ สามพันห้าร้อยสี่จุดเจ็ดศูนย์ ล้านบาท พร้อมทางแยกต่างระดับ สี่ แห่งได้แก่ บางขุนเทียน สมุทรสาคร สมุทรสงคราม และวังมะนาว แม้ถนนสี่เลนจะแล้วเสร็จเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด แต่อีก สอง ปีถัดมา ถนนช่วงตั้งแต่ สาม แยกบางปะแก้ว ถึงทางแยกต่างระดับบางขุนเทียน ก็ต้องทุบทิ้ง และขยายถนนออกไปเป็น สิบสี่ ช่องจราจร เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ช่วงนั้นถนนพระรามสองจึงถูกขนานนามว่าถนนเจ็ดชั่วโคตร เพราะสภาพถนนที่เละไปด้วยดินโคลน อีกทั้งเป็นเส้นทางเดียวที่จะขึ้นลงทางด่วน มีการจราจรติดขัดอย่างหนักทุกวัน
ถนนแสนงาม ช่างก่อสร้างสดใส มองไม่เห็นอะไร อยู่ในหมอกควัน
ห้า ถนนพระรามที่สอง ช่วยย่นระยะทางให้สั้นกว่าเดิม ผลที่เกิดจากการสร้างถนนพระรามที่สอง นอกจากจะทำให้สมุทรสาคร สมุทรสงคราม ติดต่อกับโลกภายนอกด้วยรถยนต์ได้โดยสะดวกตามความต้องการของรัฐบาลแล้ว ยังทำให้เกิดการเดินทางไปภาคใต้ในปัจจุบัน ย่นระยะทางลงอีก สี่สิบเอ็ดจุดห้า กิโลเมตร โดยไม่จำเป็นต้องผ่านตัวเมืองนครปฐมและตัวเมืองราชบุรีเหมือนแต่ก่อน ในขณะที่ทางหลวงใหม่สายนี้คึกคักด้วยรถยนต์ ก็ทำให้นครปฐมและราชบุรีลดความสำคัญลงไปมาก เพราะนักขับรถทุกคนไม่ว่าจะเข้ากรุงเทพหรือจะไปภาคใต้ต่างก็หันมาใช้ทางหลวงหมายเลข สามสิบห้า กันเกือบหมด คนกรุงเทพที่จะไปเที่ยวหัวหินก็หันมาใช้ทางหลวงสายนี้ สามารถย่นระยะทางเหลือเพียง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ กิโลเมตร จากเมื่อก่อนอยู่ห่างถึง สองร้อยสามสิบสอง กิโลเมตร หรือเพชรบุรีก็เหลือแค่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้น จากเมื่อก่อนอยู่ห่างถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้า กิโลเมตร หก ถนนพระรามที่สอง เส้นทางที่ช่วยเปิดเมืองสมุทรสงครามและสมุทรสาคร ในหนังสือเที่ยวทั่วไทย เขียนโดยปราโมทัศนาสุวรรณ ของโรงพิมพ์บำรุงนุกูลกิจ ปีพศสองพันห้าร้อยสิบเก้า ได้เขียนถึงสมุทรสาครและสมุทรสงคราม ซึ่งเป็นเมืองอับทางรถยนต์ จะเข้าออกกรุงเทพต้องอาศัยทางรถไฟสายแม่กลองเป็นหลัก ส่วนทางรถยนต์นั้นแม้จะเป็นไปได้ แต่ก็ถนนอ้อมโลก จากกรุงเทพไปสมุทรสาคร ต้องขับรถไปทางถนนเพชรเกษม ผ่านบางแค จนไปถึงตำบลอ้อมน้อย ห่างจากกรุงเทพ ยี่สิบห้า กิโลเมตร จึงจะมีทางแยกซ้ายมือเข้าสู่อำเภอกระทุ่มแบน มุ่งหน้าไปสู่สมุทรสาคร รวมระยะทางแล้วเกือบ ห้าสิบ กิโลเมตร และหนทางคับแคบ ส่วนเมืองสมุทรสงคราม ต้องเดินทางไปตามถนนเพชรเกษม ผ่านตัวเมืองราชบุรี แล้วเลยไปจนถึงปากท่อ จึงจะหาทางแยกซ้ายมือ เข้าสู่ตัวเมืองสมุทรสงคราม จึงได้สร้างถนนพระรามที่สองขึ้น มาช่วยเปิดเมืองทั้งสองจังหวัดนี้ ให้เดินทางเข้าถึงกันได้ง่ายขึ้น เจ็ด ตัวเลขอันตรายของถนนพระรามที่สองในยุคแรก ด้วยความที่เป็นเส้นทางใหม่ นักเดินทางอาจยังไม่คุ้นชิน หรือด้วยสภาพพื้นที่ที่ยังมีความเป็นธรรมชาติรอบข้างอยู่มาก เส้นทางของถนนพระรามที่สองในยุคแรกจึงมีสถิติเกิดอุบัติเหตุสูงมากจนน่ากลัว ตัวเลขระบุว่าในระยะประมาณ สี่ ปี ตั้งแต่เปิดถนนสายนี้มา มีนักเดินทางเอาชีวิตไปทิ้งบนทางหลวงสายนี้มากกว่า หกสิบ คน รถชนกันชนิดประสานงา ตกถนน ตายวันละ ห้าถึงหก คน มีเกิดขึ้นเสมอๆบนทางหลวงสายนี้ แปด ศาลเจ้าแม่งู และศาลเจ้าพ่อจงอาง สำหรับใครที่เคยติดตามสารคดีกันมาบ้าง จะต้องผ่านหูผ่านตาเกี่ยวกับศาลเจ้าแม่งู และศาลเจ้าพ่อจงอาง โดยศาลเจ้าแม่งูจงอางและลูก หรือศาลแม่ขวัญ อยู่บริเวณถนนพระรามสอง ปากซอย สี่สิบแปด โดยเจ้าของที่ได้ขายที่ดินบริเวณดังกล่าวไปแล้วหลายพื้น มีเพียงจุดที่งูอาศัยเท่านั้นที่ไม่ได้ขาย เนื่องจากเจ้าแม่งูได้เข้าฝันเจ้าของที่ขอร้องว่าอย่าขายที่บริเวณนั้น เนื่องจากเป็นที่อยู่แห่งสุดท้ายของลูกๆ และเหล่างูอีกนานาชนิด ซึ่งเจ้าของที่ก็ทำตามนั้น อีกทั้งยังสร้างศาลเจ้าแม่งูจงอาง และลูกให้ชาวบ้านสักการะบูชาด้วย ส่วนอีกศาลหนึ่งคือศาลเจ้าพ่องูจงอาง บริเวณใต้ทางแยกต่างระดับบางขุนเทียน สมัยก่อนเป็นเพียงศาลเจ้าหลังเล็กๆ มุงด้วยหลังคากระเบื้องแผ่นธรรมดา ปัจจุบันพบว่าได้ก่อสร้างแบบคอนกรีตถาวรอย่างสวยงาม เก้า ถนนพระรามที่สองเป็นทางหลวงแผ่นดิน ไม่ใช่ทางหลวงพิเศษ ความแตกต่างระหว่างทางหลวงพิเศษกับทางหลวงแผ่นดิน สังเกตได้ชัดเจน ตรงป้ายเลขทางหลวง ทางหลวงแผ่นดิน พื้นป้ายจะเป็นสีขาว ตัวหนังสือสีดำ แต่หากเป็นทางหลวงพิเศษ พื้นป้ายจะเป็นสีเขียว ตัวหนังสือสีขาว รวมไปถึง ป้ายบอกชื่อแม่น้ำลำคลอง ป้ายบอกเขต ป้ายแบ่งเขตการปกครอง ป้ายบอกชื่อหมู่บ้าน ซึ่งในครั้งหนึ่งถนนพระรามที่สอง เคยเป็นทางหลวงพิเศษ ก่อนจะยกเลิกไป เพราะไม่ตรงตามหลักการของคำว่าทางหลวงพิเศษ จึงเปลี่ยนแปลงมาเป็นทางหลวงแผ่นดินตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สิบ ถนนพระรามที่สอง เส้นทางแห่งอนาคตที่พร้อมเติบโตอีกมาก ปัจจุบันถนนพระรามที่สอง มีการก่อสร้างทางยกระดับต่อเนื่องหลายโครงการเช่น โครงการพิเศษสายพระรามสามดาวคะนอง วงแหวนรอบนอก กรุงเทพมหานคร ด้านตะวันตกของกทพ.โครงการก่อสร้างทางยกระดับทางหมายเลข สามสิบห้า สายธนบุรีปากท่อ โครงการก่อสร้างทางหลวงพิเศษหมายเลข สามสิบสอง สายทางยกระดับบางขุนเทียนบ้านแพ้ว หากการก่อสร้างทั้งหมดนี้แล้วเสร็จ จะเป็นการเชื่อมโยงให้คนในกรุงเทพสามารถเดินทางไปยังภาคใต้และภาคตะวันตกได้อย่างสะดวกรวดเร็ว ไม่นับรวมการเติบโตของพื้นที่ที่นำไปสู่การเป็นสังคมเมืองมากขึ้น ดังจะเห็นได้ว่าทุกวันนี้สภาพโดยรวมย่านพื้นที่พระรามสองมีการเปลี่ยนแปลงไปมาก ทั้งจากหมู่บ้านจัดสรร นิคมอุตสาหกรรม โรงงานต่างๆ เรียกได้ว่าเป็นทำเลทองที่หากใครได้จับจองพื้นที่ในช่วงนี้ ถือว่าคุ้มค่าแก่การลงทุนอย่างมาก โดยถนนพระรามที่สองเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของการขยายตัวจากใจกลางเมืองสู่ชานเมือง แต่สิ่งที่ต้องแลกกับความเจริญคือสภาพธรรมชาติที่เริ่มจะหายไป ในสมัยก่อน พื้นที่ย่านพระรามสองเป็นสวนส้ม เป็นป่าชายเลนที่อุดมสมบูรณ์ แต่ทุกวันนี้กลายเป็นเมือง เป็นโรงงาน วิถีชีวิตทุกอย่างก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง แม้จะมีความพยายามในการอนุรักษ์พื้นที่ให้เป็นสีเขียว แต่ดูแล้วอนาคตอันใกล้ย่านพระรามสองต้องกลายเป็นชุมชนเมืองอย่างเต็มรูปแบบแน่นอน